สามสองไลฟ์กล้องหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุนันทาเทพชนะนะคะ หรือนุก
ค่ะ และดิฉันนางสาวเจนขวัญพุทธพงศ์ค่ะ หรือว่าไมค์ค่ะ
ค่ะ พวกเรานวัตกรชุมชนตำบลคูหาสวรรค์นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรม นี่แหละพัทลุงบ้านฉันนะคะ ที เอส ยู ทู ที on Tour หกสิบห้า วัน หกสิบห้า ตำบลนะคะ Community Camping and Pricing Campaign นะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนสาธารณะรเก้าค่ะ ชุมชนบ้านสวนหลวง ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ
ค่ะในส่วนโครงการของตำบลคูหาสวรรค์นะคะ มีทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกัน ตอนนี้เราดำเนินการมาได้ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทางด้านสัมมาชีพ ซึ่งเราได้เลือกทำแชมพูนะคะ จากสมุนไพรท้องถิ่นของตำบลเรานั่นเอง แล้วก็ด้านท่องเที่ยวนะคะ เลือกทำเป็น one day trip ซึ่งเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ได้มาเที่ยวตำบลเรา แล้วก็ด้านสุขภาพนะคะ จะเป็น massage oil แล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมจะเป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ ทั้งนี้เราได้วางแผนทำสัญญาจ้างกับ ที เอส ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเราจะได้รีบทำการอย่างโดยเร็วนะคะ ฝากติดตามผลิตภัณฑ์และโครงการใหม่ๆ จากพวกเรานวัตกรชุมชนตำบลคูหาสวรรค์ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของตำบลคูหาสวรรค์ค่ะ มานำเสนอค่ะเจ็ดอย่างด้วยกันนะคะ โดยจะเป็นของกินหกอย่างแล้วก็ของใช้หนึ่งอย่างค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะจะเป็นขนมปั้นขิบจากร้านนันขนมไทยค่ะ ขอเชิญตัวแทนจากร้านนันขนมไทย คุณนกนวลพันธ์งามประดิษฐ์มาข้างหน้าได้เลยค่ะ ค่ะ
ข้างๆเงียบหน่อยนะครับ ปิดเสียงโทรศัพท์ด้วย
ค่ะแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนกนวลพันธ์งามประดิษฐ์นะคะ มาจากร้านนันขนมไทยค่ะ
ช่วยเล่าความเป็นมาของการ จัดทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้คนที่รับชมอยู่ค่ะ ได้ทราบถึง product ของเราหน่อยค่ะ
อ่าพอดีบอสของเราเนี่ยคือท่านรับราชการแล้วก็เห็นว่ามันเป็นว่างก็เลยเป็นคนชอบทานขนมปันสิบด้วยแล้วก็พัทลุงนี่จะเป็นของขึ้นชื่อเลยแล้วก็เลยตกลงว่าเออเปิดแบบธุรกิจครอบครัวดีกว่าค่ะก็เลยเปิดการมาเป็นนันขนมไทยทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สินค้าที่มีในร้านนะคะมีขนมอะไรบ้างค่ะ แนะนำให้
ก็ มีตัวแรกก็เป็นขนมปันสิบค่ะปันสิบนี่จะมีสามไส้นะคะมีไส้กุ้งไส้ไก่แล้วก็ไส้ปลา
มีถึงสามไส้เลย
ไส้ไก่นี่จะเป็นน้ำพริกเผานะคะแล้วก็มีกะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บจะเป็นไส้ถั่วแล้วก็มีไส้ไส้ไก่ค่ะแล้วก็มีกรอบเค็มกรอบเค็มนี่ก็มันจะเค็มๆหวานๆหน่อยนึง
ค่ะ
ก็จะมีสามไส้ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยบอกช่องทางติดต่อหรือว่าคนที่เขาสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ ให้ได้ทราบช่องทางติดต่อหน่อยค่ะ ว่าจะซื้อได้จากที่ไหนบ้าง
อ๋อ
แล้วก็มีหน้าร้านตรงไหนบ้างค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะติดต่อทาง Facebook ร้านนันขนมไทยเลยนะคะภาษาไทยได้เลยนะคะแล้วจะมีแอดมินพอดีจะเป็นแอดมินของร้านด้วยแล้วก็เลยตอบรวดเร็วมากค่ะ
ทางเพจ Facebook เลยใช่ไหมคะ
ทางเพจ Facebook ร้านนันขนมไทยได้เลยค่ะ
ก็มีขายออนไลน์ไหมคะ หรือแบบว่ามีจัดส่งหรือว่าอะไรแบบนี้มีไหมคะ
มีค่ะมีขายออนไลน์มีค่ะมีขายทุกอย่างรอบด้านเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเล่นการออนไลน์มากหน่อยเพราะว่ามันโควิด
ก็คือจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
ทั่วประเทศเลยค่ะแค่ทักเพจมาเท่านั้นเลยค่ะ
งั้นเราก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นันขนมไทยนะคะไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าต่อไปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณอิทธิพงศ์จากร้านมิกกี้บาวค่ะ มาแนะนำร้านได้ข้างหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญตรงทางนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าให้พี่ช่วยแนะนำสินค้าของร้านหน่อยค่ะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ค่ะ ให้คนที่เขารับชมได้ทราบถึงผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนายอธิพงษ์แจ้งสว่างนะครับเจ้าของแบรนด์มิกกี้บาวนะครับบับเบิลทีนะครับชานมไต้หวัน ร้านชานมไต้หวันแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ product ของเราส่วนใหญ่ก็คือจะ signature ก็คือชานมไต้หวันแล้วก็จะเป็นพวกชาแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆทั่วไปครับแต่ว่าที่ชาของเราจะเด่นเพราะว่าเราไม่สามารถทรงชงสดแล้วให้ดื่มได้เพราะว่าจะต้องบ่มชาไว้ก่อนหนึ่งคืนเพื่อให้รสชาติชามันเข้มข้น และหอมชามากขึ้นครับและความหวานของเราก็จะน้อยลงไปครับ
อ๋อ ก็คือตัวชาก็คือต้องบ่มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สถานที่คือที่ไหนยังไงถึงสามารถ
ร้านร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อร้าน
ใช่ค่ะ
ครับร้านตั้งอยู่เอ่อซอยตรงข้ามอีซูซุนะครับอยู่ตรงแยกบ่อนเมานะครับอ่าพอเข้าไปถึงก็จะมีป้ายชื่อร้านมิกกี้บาวแปะไว้อยู่เลยลูกค้าสามารถเข้าเลี้ยวเข้าไปหาร้านเราได้เลยครับ
แล้วก็มีช่องทางอื่นอีกไหม หรือว่าเป็น foodpanda หรือ ไลน์ แมน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านได้เข้าร่วมอ่าบ้าง
ครับทาทางร้านได้เข้าร่วมเอ่อในส่วน Food Panda Line Man and Delivery ครับตอนนี้ครับ
ก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่เจฟนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมไลฟ์สดของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากร้าน Milky Bar ด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ในตำบลคูหาสวรรค์ซึ่งเป็นชุมชนบ่อนเมานั่นเองนะคะ สามารถไปเช็คอินได้เลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือ กะละแมค่ะ พี่นกค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นกะละแมนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นกะละแมแม่ประคองนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของเราอย่างยาวนานเลยนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าของชุมชนบ้านนางลาดในตำบลคูหาสวรรค์ของเรานั่นเองนะคะ มีหลากหลายรสชาติมากค่ะทุกคน ได้แก่รสดั้งเดิมกะทิกาแฟอัญชันใบเตยนะคะ แล้วก็ขนุนทุเรียนซึ่งเยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มีรสใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ของทางร้านนะคะ นั่นก็คือสูตรข้าวสังหยดค่ะน้อง
น่ากินมากเลยค่ะพี่นุกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิอบกรอบนะคะ ตราเกี่ยวข้าว by Richie Light นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีความโดดเด่นก็คือการนำข้าวหอมมะลิมาอบแทนการทอดนะคะ โดยจะมีกลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิ และปราศจากสารพิษ โดยจะมีรสชาติเป็น sour cream และหัวหอม โดยจะมีเป็นกล่องสีฟ้ารสโนริสาหร่ายกล่องสีเขียว สามารถซื้อได้ที่ร้านฟาร์มเติมสุขเยื้องกับโรงแรมซิตี้พาร์คหรือติดต่อทางเพจ Richie Light House ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือสินค้าชิ้นนี้นะคะ ก็คือน่ากินมากเลยนะคะน้องน้องมาย
ใช่ค่ะ เหมาะกับค่ะเหมาะกับคนที่อ่าสุขภาพค่ะอ่ารักสุขภาพอะค่ะ
อ๋อก็ก็รักสุขภาพเพราะว่าเราใช้เป็นการอบนะคะ ไม่ใช่การทอด ก็คือว่าใครที่รักสุขภาพก็คือแนะนำเลยนะคะ มีกี่รสนะคะน้องมาย
มีสองรสด้วยกันค่ะก็คือรส sour cream และหัวหอมแล้วก็รสโนริสาหร่ายค่ะ
อ๋อ ก็คือโนริสาหร่ายจะเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคน แล้วก็ sour cream หัวหอมจะเป็นสี
ฟ้าค่ะใช่ค่ะ
ฟ้าโอเค
ค่ะแล้วก็สามารถไปซื้ออ่าได้ที่ร้านฟาร์มเติมสุขนะคะฝากผลิตภัณฑ์สินค้านี้ไว้กับทุกคนด้วยค่ะ
โอเค น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะจะเป็นสินค้าที่น่าสนใจเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเจ้าพระยารังนกสดค่ะโดยผลิตภัณฑ์จากรังนกสดนะคะเป็นรังนกแท้ค่ะปรุงสะอาดรสชาติหวานน้อยจะช่วยในเรื่องบำรุงปอดเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายผลิตภัณฑ์มีทั้งรังนกแบบพร้อมดื่มแล้วก็รังนกแห้งที่ผ่านจากการทำความสะอาดแล้วให้ได้เลือกกันเลยนะคะซึ่งหน้าร้านจะอยู่ที่ถนนอภัยบริรักษ์ติดกับปั๊มน้ำมันปตทเขาคารุ ซึ่งสามารถติดต่อได้ทางเพจรอยัลเจ้าพระยาเจ้าพระยารังนกสดเมืองพัทลุงค่ะ
ก็คือเป็นเพจ Facebook เลยใช่ไหมคะน้องมาย
ใช่ค่ะพี่นกค่ะมันก็จะเป็นรังนกแท้นะคะโดยแบบว่าคนที่ชอบหรือว่าสนใจสามารถไปสั่ง
อ๋อ ก็คือเหมาะสำหรับช่วงนี้ด้วยเพราะว่าสามารถบำรุงปอดได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แล้วก็ได้ข่าวว่าก็คือทางรังนกก็คือมีส่วนผสมที่เป็นรังนกแท้ถึงสามเปอร์เซ็นต์เลยแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่นกใช่ค่ะอ่า
ก็คือซึ่งมากกว่าแบรนด์อื่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็คือ
ก็คือแนะนำจริงๆค่ะ คือน่าสนับสนุนมากนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็
เป็นรังนกแท้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นของคนพัทลุงบ้านเราด้วยนะคะซึ่งเราก็ต้องอ่าอุดหนุนคนพัทลุงบ้านเราด้วยกันเองค่ะอ่าเรามาต่อที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเลยนะคะก็คือไตปลาแห้งจากครัวลุงเอกค่ะซึ่งอ่าไตปลานี้นะคะทำมาจากเนื้อปลาซาบะย่างค่ะไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันเสียนอกจากอ่าไตปลาแห้งนะคะก็ยังมีน้ำพริกแมงดาบูดูแห้งโดยครัวลุงเอกครัวลุงเอกนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดประดูหอมค่ะหรือเข้าไปสั่งได้ที่เพจครัวลุงเอกนะคะแล้วก็อ่าจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะพี่
พูดถึงสินค้าตัวนี้ก็คือหิวเลยนะคะแล้วก็สะดวกมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าหิวก็คือทานง่ายมากแกะแล้วก็สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สนใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วก็
ผลิตภัณฑ์ต่อไปเป็น
ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือชมแชมพูสมุนไพรอัญชันค่ะ
signature ของตำบลเลยนะคะ เพราะว่าทางตำบลได้นำมาเป็น
ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบของโครงการของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนั้นเราก็ขอเชิญคุณลุงอภัยคงมานนท์ค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ต้นแบบโครงการด้านสัมมาชีพของตำบลคูหาสวรรค์ของเรา อ่ามาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าด้านหน้าได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับ กับผมอภัยคงมานนท์ครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มีแนวคิดว่าทุกคนต้องใช้แชมพูสระผมใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ทุกคนใช้เนี่ยผมก็เลย
อ่าให้คุณลุง
นำมาทดลองใช้อยู่สองถึงสามเกือบจะสามปีนี้แล้วนะครับ ใช้ดีบอกต่อนะครับ แล้วแต่ยังไม่จดแจ้งอะไรแบบนี้ก็อยากให้นวัตกรเนี่ยมาช่วยขับเคลื่อนให้ตัวนี้มีการจดแจ้งเพื่อที่จะจำหน่ายในท้องตลาดให้กว้างออกไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีสมาชิกใช้อยู่ทุกเดือนเลยนะครับ ถามว่าผลิตภัณฑ์อัญชันจริงแต่ว่ามีสมุนไพรถึงเก้าตัวที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับ โดยการส่วนผสมที่มีสัดส่วนพอเหมาะพอดีนะครับ ยกตัวอย่างว่า อัญชันเหมือนกับพระเอก แล้วก็นางเอกของเราก็คือว่านหางจระเข้ หลังจากนั้นเราก็จะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าพืชสมุนไพรอื่นๆผสมลงไปประมาณเจ็ดตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีบอระเพ็ดมีใบย่านาง แล้วก็จะมี หลายๆอย่างตัวนี้นะครับ ผมจะอธิบายในโอกาสต่อไปเพราะเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ ก็
ก็รวมถึงเก้าชนิดเลยใช่ไหมคะ
เก้าชนิดเลยครับผมทีนี้
ทางนวัตกรของเราก็มีการใช้อยู่
ใช่
ได้หลายขวดแล้วนะคะใช่
หลายขวดแล้วครับใช่
ก็คือผลตอบรับดีมากนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ก็เหตุที่ใช้อันนี้เพราะว่าผมอายุสูงขึ้นผมจะร่วง ก็เลยทดลองใช้ตัวนี้เพราะบอกอัญชันเนี่ยเป็นสมุนไพรของไทยที่ใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ ก็เลยไม่ได้ใช้อัญชันตัวเดียวก็เอาสมุนไพรตัวอื่นใส่เข้าไปด้วย อย่างเช่นเปลือกมังคุดเป็นต้นนะครับไม่ใช่มังคุดเป็นต้นนะคือตัวอย่างนะครับ ก็เอามาผสมผสานลงไปให้พอมีส่วนผสมที่สมดุลกันโดยความคิดโดยการชั่งตวง แล้วถามว่าตรงนี้เราปลูกเองด้วยบางบางส่วน คือเหมือนอัญชันนี่ผมทำสวนอัญชัน แล้วก็มีว่านหางจระเข้ซึ่งเราใช้ปุ๋ยที่เราหมักเอง
โอเค
นะครับ ไม่ใช้สารเคมี
ก็คือเป็นสสมุนไพรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยแล้วก็ปลูกเองด้วยนะคะ
ครับผมแต่ แต่ก็มีนะครับมีเคมีบ้างเล็กน้อยที่เราทำให้เกิดฟอง ซึ่งเรายังหาสมุนไพรที่เป็นฟองไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องมีส่วนผสมลงไปบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากนักนะครับ
ก็คือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจแล้วก็น่าผลักดันมากเลยนะคะก็ทางตำบลเราก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมาเป็น เอ่อสนับสนุนเออผลักดันเนอะให้แบบว่าได้ถูกต้องแล้วก็ได้สามารถจำหน่ายได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ในตลาดทั่วไปของ ประเทศเราเองนะ
ใช
ใช่ค่ะแล้ว
คะ
่
ก็ต่อไปนะคะอ่าอยากให้คุณลุงอะค่ะอ่า
ช่องทางการซื้อค่ะ
ฝากใช่ค่ะ ว่าสามารถอ่าจะซื้อหรือว่าติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ทาง YouTube ผมมีแล้วนะครับ เข้าไปดูที่
ค่ะ
แชมพูอัญชันอภัยคงมานนท์หรือว่า เอ พี เค อัญชันนะครับ ผมก็มีส่วนผสมลงไปในนั้นด้วยแล้วนะครับ ติดตามช่องอภัยคงมานนท์ YouTube ได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ
ก็คือช่อง
ขอบ
YouTube นะคะ ของคุณลุงแล้วก็ ติดต่อทางนวัตกรตำบลคูหาสวรรค์ได้เลยเหมือนกันนะคะก็คือ
ครับ
เราก็มีสินค้าตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณมอทักษิณ
ค่ะ
นวัตกรของมอทักษิณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่จะขับเคลื่อน แชมพูซึ่งเราคิดว่าทุกคนต้องใช้ใช่ไหมครับ วันละสองครั้งครั้งหนึ่งทุกวัน ถ้าหากว่าเราช่วยกันในชุมชน
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้า ชุมชน ช่วยกันครัวเรือนละเล็กละน้อยตรงนี้ผมคิดว่ารับรองคุณภาพ เพราะผมใช้มาสามปีแล้ว ผมก็ไม่ร่วงนะครับ ใช้ได้ใช้ดี และนวัตกรหลายท่านที่ไปที่บ้านคุณลุงก็ได้นำไปใช้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอขอบ
ขอบคุณมากค่
ค่ะขอ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณคุณลุงอภัยคงมานนท์นะคะ
ครับ
ที่ได้มานำอ่ามานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกอย่างหนึ่งให้พวกเราได้อ่ารับ ชมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอ่าเราก็ได้นำเสนอสินค้านะคะ ทั้งเจ็ดอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะอ่าขอเชิญฟังเพลง